ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ up นะครับค่าพลังนะครับของแพ็ค MSN นะครับผมก็มาดูกันครับว่าเราจะมีแนวทางการ up อย่างไรนะครับผม ในช่วงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามีแพ็คมาหลากหลายแพ็คกันเลยนะครับแพ็ควันจันทร์แพ็ควันพฤหัสนะครับแพ็ค MSN นะครับผมก็หลายๆคนก็เสียเงินเสียทองไปนะครับหลายคนก็ได้ตัวดีบ้างบางคนก็เกลือบางคนก็น้ำตาลนะครับผมใครได้ตัวไหนกันบ้างครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือใครอยากให้รีวิวตัวไหนครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับก็สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับหลายๆคนที่มีทองเยอะนะครับก็สุ่มไปทุกแพ็คแล้วก็มีเหมือนกันนะครับผมส่วนสำหรับคนที่งบน้อยมีทองน้อยครับก็ค่อนข้างคิดหนักนิดนึงนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็นแพ็ค MSN เลยนะครับเพราะว่าเมสซี่ถ้าใครได้ไปก็คือร่างหนึ่งร้อยแปดบวกเลยนะครับผมเอาละครับผมเมื่อพูดถึงการออกยากนะครับแพ็คนี้ครับแพ็คเปิดฟรีของดร็อกบ้านี่ก็ออกยากเหมือนกันนะครับผมใครเปิดได้ตัวไหนมั่งครับผมยังไม่ได้สักตัวเลยครับรอบนี้มาอีกสองสิทธิ์นะครับนี่ก็กดไปดูครับผมกดไม่ได้หวังอะไรมากครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสรุปก็คือไม่ได้ครับ <laughs> ยังไม่ได้ครับกับแพ็คดร็อกบานะเอาละครับเรามาดูแนวทาง up กันเลยนะครับกับหลุยส์ ซัวเรสนะฮะวิธีการ up นะครับผมจะ up เป็น สิบ สี่ สิบสอง แปด สี่ นะครับผมส่วนการจ่ายบอลนะครับก็คือทิ้งไว้เป็นเลขศูนย์เลยนะครับ สิบ ศูนย์ สี่ สิบสอง แปด สี่ นะครับ up ตามนี้เลยนะครับเราก็จะได้ค่าพลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ overall อยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับทุกคนครับผมแล้วก็ Attack Awareness ครับเก้าสิบเจ็ดนะครับ Ball Control แปดสิบสามนะครับ Dribble แปดสิบเอ็ดครับ Tight Possession แปดสิบสี่นะครับจบสกอร์เก้าสิบหกครับการยิงปั่นแปดสิบแปดนะครับผมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่วน speed นั้นได้มาถึงเก้าสิบเก้าเลยนะครับผมการเตะแรงก็เก้าสิบเอ็ดครับผมการหม่งครับการเข้าปะทะอยู่ที่แปดสิบห้าครับการหม่งเจ็ดสิบสองนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับที่ up ไปก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปเรามาดูนะฮะ booster ครับผมผมสุ่มได้เป็น Dueling นะครับก็จะทำให้หลุยส์ ซัวเรสนะครับมีค่าพลัง Overall อยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็ถึงคิวไฮไลท์ของแพ็ค MSN แล้วครับ กับเมสซี่ครับผม ร่าง หนึ่งร้อยแปด นะครับ โอ้โห overall หนึ่งร้อยแปด นะ เรามาดูการอัพกันนะครับ ผมไม่ได้อัพ auto นะครับ ผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ shooting หก ครับผม จ่ายบอล สี่ ครับ dribble แปด นะครับ speed ต้นครับ สิบสอง ครับ แล้วก็ speed แปด นะครับ การโหม่งอยู่ที่ สอง ครับ หก สี่ แปด สิบสอง แปด สอง นะครับผมตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ booster ครับ booster ที่ได้ครับ ก็ผมสุ่มได้เป็น booster technical นะครับผม โอเคครับ boost ball control ครับ boost dribbling นะครับ boost การจ่ายบอลนะครับผม boost การหาช่องนะครับ ก็จะทำให้เมสซี่ไปอีก หนึ่งร้อยแปด นะฮะ เรามาดู overall นะครับ กับการอัพแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ overall หนึ่งร้อยแปด นะครับผม Attack เก้าสิบห้า ครับผม Ball Control เก้าสิบหก ครับ dribble ไป หนึ่งร้อยสอง เลยนะฮะ Tight Possession หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม Low Pass แปดสิบเก้า ครับ จบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบ ครับ การปั่น เก้าสิบสี่ ครับเพื่อนๆ นะฮะ แล้วก็เราจะได้ speed ครับผมเพิ่มไปที่ หนึ่งร้อยสาม งามๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ โอ้โห speed ต้น หนึ่งร้อยสาม นะฮะ Kick Power เก้าสิบเอ็ด ครับ balance เก้าสิบเก้า เลยนะฮะ โอเคครับ อัพแบบนี้ก็จะได้ตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ และก็มาถึงคิวของเนย์มาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีการแนวทางอัพเป็นอย่างไรนะครับ การอัพก็เป็น สี่ สาม เก้า สิบสาม แปด นะครับ ทุกคน shooting อยู่ที่ สี่ นะครับ ถ้าใครทำตามไม่ทันนะครับ สามารถกดหยุด stop นะครับ แล้วก็บันทึกหน้าจอไว้ก็ได้นะครับผม อ่ะ เรามาดูครับ booster นะครับ ผมเลือกเป็น ไม่ได้เลือกนะครับ <laughs> สุ่มได้ครับ สุ่มได้เป็น passing นะครับ passing ก็จะเพิ่ม low pass นะครับ low pass แล้วก็เพิ่มการปั่นครับ เพิ่ม kick power นะครับ พลังการเตะ ก็จะทำให้เนย์มาร์ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ได้เหมือนกันนะครับผม เรามาดูการอัพแบบนี้ครับ overall จะได้ หนึ่งร้อยสี่ ครับผม Attack เอาไว้ใน แปดสิบสอง นะครับ Ball Control เก้าสิบแปด ครับ Dribble เก้าสิบเก้า นะครับ Tight Possession เก้าสิบเก้า ครับผม การจ่ายบอลก็อยู่ในเกณฑ์สีเขียวๆเลยนะครับเพื่อน แล้วก็การปั่นครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ค่อนข้างสูงนะครับทุกคน เกือบเกือบถึง เก้าสิบ แล้วฮะ speed ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ speed โอเคครับ แล้วก็ได้ balance หนึ่งร้อย นะครับเพื่อนๆครับ stamina แปดสิบสอง ครับ อืม ก็สามารถอัพตามได้เลยนะครับ ตามคลิปเลยครับ นี่ก็คือแนวทางการอัพแพ็ค MSN นะครับสำหรับแพ็คใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบสาม วันนะครับ ส่วนแพ็ค FC Barcelona MSN ก็เหลือเวลาแค่ สาม วันแล้วนะครับทุกคน ใครยังไม่ได้ไปจัดรีบเลยนะครับ ก่อนจะหมดอายุนะครับเพื่อนๆ ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับแพ็คใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็แพ็ค MSN นะครับทุกคน ก็มาแพ็คใหญ่ๆนี่มาด้วยกัน สาม แพ็คนะครับ แล้วก็มีแพ็ค Showtime ด้วยนะครับ Showtime มีอ่า ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็โรดิโก้นะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่ครับ แนะนำเป็นแพ็คนี้แล้วกันครับ FC Barcelona MSN นะครับทุกคน ส่วนใครที่มีงบเหลือเฟือก็ขอให้ได้ทุกตัวเลยนะครับ มีแต่ตัวดีๆเลยทั้งนั้นนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามให้ช่องผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ลืมไปครับทุกคนขอพูดอีกนิดแล้วกันนะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ จะมีแพ็คมาอีกแล้วนะครับ เตรียมสะสมทองเลยนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ